สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ สิ่งใดที่คุณทำให้ผู้ใหญ่เมตตา ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะ ตัวอักษร 4 ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มีตัว I ตัว K Q H ขอดูพลังงานทั่วไปนิดนึงก่อนเนาะ พลังงานทั่วไปตอนนี้เป็นยังไง <laughs> Five of Wands กำลังต่อสู้อยู่กับอะไรเนาะ The Hermit นะคะ ต่อสู้กับตัวเองหรือเปล่า The Hangman Energy เหมือนกำลังแบบ สู้กับความคิดการตัดสินใจของตัวเอง มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรสักอย่างที่แบบช่วงนี้ค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้อง ใช้ความคิด แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการต่อสู้กับตัวเองมากกว่าคนอื่นนะ คนอื่นอาจจะมีอิทธิพลกับคุณก็จริงนะคะ แต่เรารู้สึกว่าปัญหาเนี้ยคุณจะผ่านพ้นไปได้ก็ต่อเมื่อคุณกลับมาที่ตัวเอง เหมือนถ้าชนะใจตัวเองได้ก็จะชนะทุกสิ่งนะคะ หรือว่า มันอาจจะเป็นวิธีการอะไรบางอย่างที่ ถ้าคุณปรับสมดุลภายในได้ ปรับเปลี่ยนพลังงานที่ตัวคุณมีได้อะค่ะ ภาพข้างนอกอะมันเหมือนสะท้อนอะไรบางอย่างในใจอะถ้าช่วงนี้รู้สึกอะไรยุ่งเหยิงอะค่ะ บางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่สงบในใจก็ได้ ลองกลับไปคิดทบทวนดู พี่ไพ่จะบอกว่า มันมีแสงสว่างอยู่ในหัวใจของคุณนะ มันมีคำตอบอะไรบางอย่าง แต่คุณต้องเปลี่ยน มุมมองหรือว่าต้องยอมทิ้งอะไรบางอย่างที่คุณถือไว้อะ เหมือนแบบอยากจะได้บางสิ่งอะแต่ถือเอาไว้แล้วรู้สึกแบบ หนักมากนะคะ เช่น มันอาจจะมีงานสักชิ้นหนึ่งอะค่ะที่แบบ ทำแล้วไม่มีความสุขเลยนะ แต่ได้เงินดีประมาณนึงเลยแหละ คือ อาจจะเปลี่ยนงานได้เป็นงานที่เงินเดือนน้อยหน่อยแต่มีความสุขกว่า ใจที่มันรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากเสียไปเลยอะงานที่เงินเดือนดีขนาดเนี้ยแต่มันอยู่ไปมันก็ไม่มีความสุขเลยอะ มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่จักรวาลหรือว่าธรรมชาติเขาส่งสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างอะค่ะว่า ถ้ามันหงุดหงิดใจปานเนี้ย ไม่สบายใจขนาดเนี้ย มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่โอเคอะ มันเลยต้องแบบส่งลักษณะการบีบคั้นมาค่ะ ให้คุณตัดสินใจให้ดี ให้คิดให้ดี คือจะเลือกที่จะอยู่ที่เดิมก็ได้นะ แต่ก็จะต้องหาความสุขให้ตัวเองให้ได้ แต่ถ้ามาที่ใหม่ก็ไม่ต้องไปเสียดายกับเงินเดือนที่มันน้อยลงแต่มีความสุขมากกว่า อะไรประมาณนี้ อารมณ์แบบ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเนาะ ประมาณนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันต้องมีการเสียสละอะไรบางอย่างแน่นอน แต่คุณจะได้อะไรบางอย่างกลับมานะ สิ่งที่ได้กลับมาอาจจะเป็นความ สงบความสุขในใจก็ได้นะคะ มาฟัง random วันนี้กันเนาะ โอ้โห Oh my god นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย The Sun ว้าว ใครกันเนาะที่เปิดมาเจอ ไพ่ที่ได้ The Sun ติดๆกันขนาดนี้ โอ้โห เราต้องแบบ ดูดูดูแล้วดูไพ่ที่ไพ่ออกมา Nine of Cups โห ต้องเป็นแบบผู้มีบุญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณมากเลยพลังงานดีมากนะคะ The Chariot แล้วปิดจบด้วย Three of Cups โอ้โห สวยงามพลังงานดี ไม่ว่าใครก็ตามนะ เปิดมาเจอโดยบังเอิญหรือว่าตั้งใจนะคะ พลังงานดีมาก ให้มารับตรงนี้เลยนะคะ คอมเมนต์ยืนยันรับเลยนะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ เพราะว่า สี่ใบ ที่เปิดออกมาเนี่ยเราคือ ออกมาเองเลยเนาะ ออกมาแบบง่ายๆ สบายๆ เป็น นิมิตหมายที่ดีมากๆ ช่วงนี้สิ้นปีด้วยรับพลังงานดีๆกันไปเลยนะคะ สิ่งใดที่มันเป็นทรายมันเป็นสัญญาณดีๆรับเอาไว้ก่อน <laughs> อย่าเพิ่งไปสงสัย อย่าเพิ่งไปคิดว่าใช่หรอหรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับไปก่อนเลย อะไรดีๆ เราหัดทำใจแบบรับของดีๆ ให้มันชินอ่ะ อย่าไปฝึก <laughs> ใจที่แบบเสพ แล้วว่าเราคงไม่ได้ฝึกหรอกแต่บางทีแบบ มันไม่ได้ตั้งใจเนาะอะไรที่มันหงุดหงิดอะใจมันจะคอยเพ่งอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ความสุขอะ สงสัยใช่ของเราเหรอจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย ของดีได้รับมาก็ถือเอาไว้เลยค่ะ ขอบคุณเอาไว้เลยเนาะ ว้าว ยังคงอึ้งและยังตกใจอยู่ สิ่งที่คุณทำเราไม่แปลกใจเลยทำไมผู้ใหญ่เมตตาคุณขนาดนี้ นะคะ คืออันนี้เรามองเราพูดในลักษณะของเป็นผู้ใหญ่ที่เขามองคุณลงมาก็แล้วกันเนาะคือถ้าเป็นเด็กอะค่ะ คือเด็กคนนี้จัดไว้เลยว่าเป็นแบบ เด็กดี ว่านอนสอนง่าย คือจะต้องเป็นอะไรที่แบบ เราไม่ใช่เด็กดีธรรมดานะ คือ การกระทำของคุณนะ action ของคุณนะคะมันคือที่สุด เราใช้คำนี้เลยมันคือที่สุด เราจะไม่แปลกใจเลยถ้าคุณเคยได้รับรางวัลอะไรแบบลูกกตัญญูหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือรางวัลอะไรสักอย่างในชีวิตอะเพราะพลังงานของคุณเป็นเช่นนั้นจริงๆมันเป็นพลังงานของคนที่ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความตั้งใจตั้งใจดีนะคะตั้งใจดี จะทำงานทำการอะไรก็ตามในชีวิตของคุณน่ะ คุณแบบเพียรพยายามทำมากกว่าคนอื่นเสมอ ถ้า คุณจะส่งมอบงานอะไรสักอย่างอะค่ะคุณจะตรวจแล้วตรวจอีกดูแล้วดูอีก ดูให้แน่ใจว่ามันดีไหมถ้าไม่ดีทำใหม่ ต่อให้แบบเสียเวลารื้อใหม่ก็ยอมนะถ้ามันแบบไม่ได้ หนักหนาสาหัสจนเกินไปอะค่ะ เป็นคนที่แบบ เก็บรายละเอียด ดีในเรื่องของงานนะคะมีความ ช่างสังเกตมากกว่าคนอื่นเป็นคนที่แบบ คือผู้ใหญ่มองก็รู้ว่าเด็กคนนี้รักงาน คือไม่ได้แบบทำไปวันๆให้มันจบไปวันๆเฉยๆอะมันดูไม่ยากนะคนที่แบบตอกบัตรเข้ามาแล้วก็รอเวลาที่จะตอกออกกับคนที่แบบ สร้างสรรค์ผลงานหรือว่า มีสิ่งดีๆที่แบบ อาจจะเป็นคำชมจากลูกค้าก็ได้นะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานด้วยกันก็ได้ว่าแบบ ชอบทำงานกับคนนี้นะคะทำงานกับคนนี้แบบงานง่ายงานสะดวกหรือว่าต่อให้มีปัญหาก็ไม่โทษกันพยายามช่วยกัน มันมีลักษณะของ การเป็นทีม support ที่ดี มันเป็นลักษณะของคนสู้งานมีความภาคเพียรมีความมานะ มีความอุตสาหะ คือความขยันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ทะลุ10เต็ม10ไปแล้วนะคะทะลุไปเลย ในบริบทภาพรวมของคุณอะ คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบเก่งที่สุดฉลาดที่สุดนะ แต่เรื่องความตั้งใจดีที่สุดอะอันนี้ไม่เป็นสองรองใครเลยสักนิดเดียว คุณทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานของคุณมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เรารู้สึกว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากอะเช่นงานยุ่งๆนะคะโปรเจกต์ยากๆเจอลูกค้าแบบหินๆน่ะ คุณจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่แบบหน้าไม่งอคอหักอะไรอย่างเงี้ยไม่น่างอคอหัก แบบ อะไรอะเชิดหน้าใส่โมโหใส่เบะปากอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะไม่มี อากัปกิริยาอะไรจากคุณสักเท่าไหร่อะมันก็คงจะมีบ้างอาจจะถอนหายใจนิดนึง เจอลูกค้าคนนี้แล้วคนนี้เอาใจยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยพี่หนูไม่อยากทำไม่อยากเจอมันจะไม่เป็นลักษณะทรงคนขี้บ่น มันจะเป็นลักษณะทรงของคนที่แบบ เจอมาหน้าไหนหนูก็ทำค่ะ ลูกค้ายากหนูก็รับ ลูกค้าขี้บ่นหนูก็ทำ ลูกค้าจู้จี้หนูก็รับได้ ทำได้หมดขอให้เป็นงาน ได้เงินก็คือรู้สึกขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เจ้านายเพื่อนร่วมงานให้โอกาสในการทำงาน ทุกคนจะรู้ฝีมือในการทำงานของคุณเป็นอย่างดี แต่ช่วงแรกๆคุณอาจจะสตาร์ทแบบช้ากว่าคนอื่นนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแบบ เหมือนมันอยู่ตัวแล้วอะค่ะ เริ่มคล่องตัวเนี่ย โอ้โห คือถ้าคล่องตัวเมื่อไหร่คุณจะไปฉิวมากๆนะ แต่ช่วงแรกอาจจะแบบ ช้าๆ ค่อยๆไปด้วยความที่เป็นคนชอบเก็บรายละเอียดไง คุณจะไม่ใช่คนที่แบบว่า เขาสั่งงานมาแค่ไหนก็ทำแค่นั้นอะบอกให้ไปซื้อข้าวก็คือซื้อข้าวอะคุณจะแบบ เอ๊ะ พี่ชอบทานข้าวแบบไหนอะคะ ชอบทานร้านประมาณไหน ข้าวต้องข้าวอะไร อะไรอย่างเงี้ย มันจะมี detail มันจะมีความใส่ใจอะซึ่งบอกเลยว่าใครๆก็ต้องสังเกตเห็นนะต่อให้คุณไม่พูดเลยนะ ไม่พูดไม่บอกเงียบกริบอะ เขาเรียกอะไรมันเป็นเหมือนของดี มันเหมือนเป็นความดีอะเหมือนเพชรอะ อยู่ตรงไหนมันก็คือเพชร มันจะต้องส่องแสงมีแสงสว่างของมัน ตัวคุณก็เป็นเช่นนั้น ลักษณะออร่าของตัวคุณนะไม่มีทางปิดได้เลย ยิ่งอยู่นานวันนานวันคนจะยิ่งรักคุณมากขึ้น <laughs> ในขณะเดียวกันก็จะมีคนเกลียดเหมือนกัน แล้วก็จะมีคนบางประเภทที่รู้ว่าคุณแบบ ใช้ง่ายอ่ะ ก็จะขยันใช้คุณก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน อันนี้คือ มันไม่ใช่หลุมพรางแห่งความดีหรือว่าพูดให้น้อยใจนะ แต่มันเป็นเช่นนั้นนะ คือบางคนอ่ะ คนบางประเภทอ่ะ เห็นเราเป็นคนดีก็จะแบบ เอาเปรียบเนาะว่าง่ายๆ เอาเปรียบหรือว่าตะบี้ตะบันใช้ไปเลย เห็นเราไม่มีปากไม่มีเสียงยิ่งเอาใหญ่เลย บางคนก็เป็นแบบนั้น บางคนก็จะรู้สึกเห็นอกเห็นใจ บางคนก็จะชื่นชม มันจะมีหลายเลเวลนะคะ การเป็นคนดีไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจอเรื่องร้ายๆเลยไม่มีทาง แต่การเป็นคนดีของคุณอ่ะ มันจะทำให้เหมือนคุณนะคะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรบางอย่างคอยปกป้องคุณอ่ะ เวลาคุณเจอเรื่องร้ายๆ คุณจะโดนแรงกระแทกไม่เยอะ ด้วยบารมีความดีที่คุณทำมามาก มันจะมี ลมใต้ปีก มันจะมีคนช่วย มันจะมีคนแนะนำนะ คุณเป็นคนที่แบบผ่านด่านยากๆหินได้ดีเสมอ สติข้างในอะค่ะ ดีมากนะ ไหวพริบในการแก้ไขปัญหา เป็นคนที่ดีลกับอะไรที่มันยากๆอะได้ง่าย ง่ายกว่าคนอื่น คือมันไม่ใช่ง่ายกว่าคนอื่นหรอก แต่คนอื่นเขาไม่ชอบไง แต่คุณอะ ก็ไม่ใช่ว่าจะชอบนะ แต่เหมือนแบบว่าไหนๆก็ต้องอยู่แล้วอะ แม้แต่ปัญหาคุณก็จะพยายามหาทางว่าฉันจะทำยังไงให้มันแก้ปัญหาให้ดีที่สุดล่ะ เนี่ยเขาเรียกอะไรมี mindset ดีใช่ไหม ทัศนคติดี มันก็ทำให้ชีวิตของคุณไปได้ดีอย่างไม่น่าสงสัยเลย เราไม่สงสัยคุณเลยตั้งแต่ไพ่ใบแรกจนใบสุดท้าย เราขึ้นมาแบบ confirm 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 แบบ ติดกันหมดเลยนะ เราไพ่ออกมาแบบเร็วมาก แสดงว่าความดีของคุณโคตรชัดเลย ชัดมากนะคะ ชัดมากๆ ชัดมากๆ ให้เวลาคุณสักหน่อยนะ อยู่กับผู้ใหญ่คนไหนนะ คนนั้นก็จะรักบอกได้เลยลักษณะเนี้ย เนี่ยลักษณะ energy แบบเนี้ยคือ ลูกรัก คนโปรดของทุกที่ของทุกคนของทุกหมู่เหล่าคุณไปอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่นานเดี๋ยวคนก็จะรัก เกลียดก็เกลียดไม่ลง หรือว่าต่อให้ไม่ชอบอ่ะก็ทำอะไรมากไม่ได้ มัน เขาเรียกว่าอะไรคุณได้สร้าง บารมีขึ้นมาปกป้องตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะ ไม่ได้ตั้งใจทำนะมันขึ้นมาของมันเอง ทำบุญเหมือนสะสมบุญไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็จะขึ้นมาคอยแบบ ปกป้องรักษาดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง จะบอกอีกอย่างนึงว่าคุณเป็นคนที่ได้ใจเจ้านายมากนะ แบบ มองตาฟังเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณอยู่กับใครนานๆนะคุณจะรู้ว่าเขาต้องการอะไร คือเจ้านายเดินเข้ามาเนี่ยหน้างงๆเนี่ยคุณเริ่มรู้แล้วเอาแล้ววันนี้ <laughs> ประชุมเนี่ยต้องแบบ ให้เนียมให้กิบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลักษณะการที่คุณคุยกับคนอ่ะ คุณจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะแล้วมีความอ่อนโยนมากๆลักษณะเวลาคุณคุยกับใครอ่ะ ใครจะกล้ามีปัญหากับคุณแบบค่ะค่ะแบบ มีแต่พยายามจะช่วยเหลือไม่มีขัดใจเลยนะใครสั่งอะไรมาได้หมดคือถ้ามันไม่ได้แบบว่า เป็นเรื่องอะไรที่แบบแย่อะคือถ้ายิ่งมาสอนงานยิ่งอะไรอย่างนี้นะโหเขาจะชอบมากเลยเพราะคุณเป็นคนที่แบบว่าสอนอะไรแล้วเก็บรายละเอียดได้หมด ได้เกินที่สอนด้วยนะ ช่างสังเกตช่างสงสัยคือคิดเองเป็นด้วยอะแล้วก็เอาสิ่งที่คนอื่นสอนมาประยุกต์ใช้ได้ดีนะคะได้ดีมากๆแล้วผลงานทำออกมาแบบบอกเลยว่าจะกินใจใครหลายคนมาก กินใจเพราะมันใส่ใจในรายละเอียดมันทำด้วยความรักอะ คนเรามันทำด้วยความตั้งใจทำด้วยหัวใจที่ดีอะไม่ใช่ทำแบบโอ๊ยจ้างมาแค่เท่านี้นี่นะเมื่อไหร่จะ เลิกงานหิวข้าวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่ค่อยมีเรื่อง เกี่ยวกับตัวเองอะเวลาคุณทำงานอะคุณจะไม่รู้สึกว่า ทำไมใช้แต่กูอะ หรือว่า ทำไมต้องโยนงานนี้มาให้ไม่มีงานที่ใครๆก็ไม่ทำอะอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะใครให้ทำอะไรก็ทำ ใครอยากใช้อะไรก็ใช้มาเหอะถ้าว่างก็จะทำให้นะคะแต่คุณก็จะแบบดูแลหน้าที่การงานของตัวเองให้เรียบร้อยนะ แล้วอย่างที่บอกว่าตอนแรกอาจจะช้าหน่อยแต่พอเริ่มดีขึ้นน่ะคุณจะมีความหัวไวแล้วก็เก่ง เราจะไม่แปลกใจเลยถ้าคุณกระโดดขึ้นไปเป็นหัวหน้า หรือว่าแม้กระทั่งออกมาทำกิจการอะไรของตัวเองอะค่ะ เพราะว่า ระเบียบวินัยคือดีมากเลยอะดีมาก คือดีตั้งแต่เป็น ระดับลูกน้องจนเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นเจ้านายของตัวเองอะเป็นคนที่ ตั้งใจจริงๆอะเกิดมาแบบเหมือนอุทิศชีวิตตัวเองให้คนอื่น ส่งมอบความสุขส่งมอบสิ่งที่ดีงามอยู่เสมอ แล้วก็ฉลาดนะคะ มีไหวพริบ ในการแบบ จัดการ เรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะ คือบางทีแบบ มันไม่ได้มีคนมาเฝ้าคุณอยู่ตลอดเวลาเนาะบางทีมันเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะคุณจะตัดสินใจได้ดีนะ ช่วงเวลาที่จะต้องตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตัดสินใจได้ดี โดยที่แบบคือคิดเองได้ด้วยนะ เวลาคนมาสอนคุณก็จะได้ดีประมาณนึง แต่ว่าสามารถต่อยอดได้ เป็นคนที่แบบ ขอให้มีคนมาสอนเถอะ และยิ่งถ้าได้ครูดีๆนะโห แล่นไกลเลย แล่นไกลไปไกล คนที่เป็นเจ้านายหรือคนที่เคยสอนคุณเขาจะภูมิใจมากๆนะ เพราะคุณไปได้ไกลขนาดนั้นเลย ไปได้ไกลยิ่งกว่าเจ้าตัวคิดอีก จะบอกให้ คุณเก็บสะสมไปเถอะพลังงานในสิ่งที่คุณทำอ่ะ โดยเฉพาะเหมือนคุณเป็นคนเก่งเนาะ คุณก็จะดึงดูดปัญหาในชีวิตมาเยอะนิดนึง เพื่อที่จะแบบลับคมสมองของตัวคุณไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่มันก็จะเกิดความก้าวหน้าในชีวิตของคุณเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ชีวิตของคุณอะความสำเร็จของคุณอะมันมาคู่กับความสุขเสมอ คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างอะโดยมีเบส มีฐานมาจากความสุข ฉะนั้นจะแปลกใจอะไรเวลาคนที่เขาได้รับอะเขาจะรู้สึกใจอิ่มใจฟูนะคะ เพราะมันเกิดจากคนที่ตั้งใจ มันจะเป็นลักษณะของความสุขที่ตัวคุณมีแล้วก็อยากส่งมอบให้กับคนอื่น ในลักษณะของ Service Product หรืออะไรทำนองนี้ค่ะ มันเหมือนแบบ คุณไม่ได้มาทำงานแลกเงินแลกวิญญาณอะแต่คุณมาทำงานเพื่อที่แบบ ให้ตัวเองเติบโต เติบโตทางด้านความคิด เติบโตทางด้านความมั่นคงของตัวเอง อะไรทำนองเนี้ย แล้วก็ ท้ายสุดเนาะ ท้ายสุดจะบอกว่า เรื่องเป็นทีม support เนี่ย คุณโคตรดีอยู่แล้วนะคะ ดีมากๆ เป็นทีม support ที่ดี คอยดูแลทุกสุขของคนที่อยู่รอบข้างได้เป็นอย่างดี คอย คือเป็นแบบเนี้ย เจ้านายหรือผู้ใหญ่เขาจะเบาใจ เขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ถ้าคุณมาทำงานนะโหโปรเจกต์นี้รอดแน่นอนนะคะ จะเจอปัญหาอะไรก็ช่างนะ ถ้ามีคุณอยู่ในรายชื่อนะ รอดนะคะ ทุกคนจะรู้ว่า คุณเอาอยู่จัดการปัญหาได้ มีความเก่งกาจคือครบอะครบเครื่องใน คนคนเดียวนะคะเขาเรียกอะไรเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว จ้างมาตำแหน่งเดียวนะแต่ทำได้หมดนะคะทำเกินเงินเดือนทำเกินหน้าเกินตาทำจนแบบ อาจจะโดนใครสักคนเหล่ได้ แต่คุณใช่ว่าจะสนใจ ฉันก็ไม่สนนะฉันก็ทำของฉันไปต่อนะคะ นี่คือความสุขของฉันอารมณ์ประมาณนี้ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชีวิตของคุณนะคะเคลื่อนด้วยความรู้สึกที่ดี พอตัวคุณมีความสุขที่ดีมากๆค่ะ คุณจะแบ่งปันให้คนอื่นได้แบบ ไม่มีวันหมด ไม่มีวันจบ ไม่มีวันสิ้น แล้วคุณก็จะได้รับมันกลับมาแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊าย